สวัสดีครับ วันนี้ผมมีลูกไก่ชุด VIP มาแนะนำนะครับ นี่ครับ ชุดนี้พ่อเป็นลูกเจ้ามหานครนะครับ แล้วส่วนแม่เนี่ยเป็นลูกสาวปลาแมนของโกวเซ้มฟาร์มนะครับ นี่ครับ ชุดนี้อายุ 2 เดือนนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ผมมี MV ชุดพี่ให้ดูนะครับ ชุดนี้บอกเลยว่า เป็นไก่ที่มีเบอร์แข้ง มีแข้งหน้านะครับ มีลำหักลำชักนะครับ ใครที่ชอบไก่ที่มีลำหักลำชักเนี่ย ผมแนะนำเลยครับ ชุดนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ นี่ครับ ชุดนี้มีตัวผู้ 3 ตัวตัวเมีย 3 ตัวนะครับ ก็จับคู่ได้พอดีเลยนะครับ 3 คู่นะครับ 6 ตัว นี่ครับผมจัดราคาพิเศษให้นะครับ โปรหน้าฝนนะครับ คู่ละ10 ใบแดงนะครับ นี่ครับ คู่ละ 10 ใบแดงนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ผมมี MV เนี่ยของชุดพี่เนี่ยให้ดูนะครับ นี่ครับ ใครที่ชอบไก่ที่มีเบอร์แข้งนะครับ ตีหักตีชัก นี่เลยครับ แนะนำเลยครับ ชุดนี้ครับ นี่ครับ ผู้ 3 เมีย 3 นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยครับ ชุดนี้กระดูกโครงสร้างดีมากนะครับ ไก่อายุ 2 เดือนแต่โครงสร้างนี่โหอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ ผมมี MV ชุดพี่ให้ดูนะ เนี่ย ใครสนใจเนี่ยทักเข้ามาขอดู MV ชุดพี่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ